อันนี้ก็คือในส่วนของคอหมูย่างนะเจ้า แม่ก็จะมาหมักด้วยผงรสดีนะเจ้า ผงชูรสเล็กน้อยนะเจ้า แล้วก็ อ่านะ เป๋นซีอิ๊วขาวนะเจ้า หรือใผจะหมักด้วยอะหยังก่อ น้ำมันหอยนะเจ้า ซอสฝาดำฝาแดงได้หมดนะเจ้า แล้วแต่สูตรใครก็สูตรใครเนาะ อันนี้สูตรที่บ้านบ่ต๋ายตั๋วนะเจ้า ใจ๊วัตถุดิบเท่าที่มีนะเจ้า มีอะหยังก็ใจ๊อันนั้นแหละเจ้า <laughs> ถ้าจะบางคนก็จะหมักด้วยน้ำมันพืชอีกนิดหน่อย หรือน้ำมันงานะ มันจะทำให้เนื้อนุ่มนะเจ้า อันก็พอจะรู้สูตรบ้างนะเจ้า แต่ก็อยู่ที่บ้านเนาะ ใช้วัตถุดิบที่เรามีนะเจ้า บ่ต้องไปเซาะหามันมากมายนะเจ้า ความอร่อยนี่ก็คืออยู่ที่การที่เรากินกับใคร เออ อันนี้วันนี้เฮาก็จะเลี้ยงเพื่อนนะเจ้า เพื่อนอุตส่าห์มาซ่อมแซมบ้านเฮา ซ่อมทั้งบันไดทั้งฝ้านะเจ้า แล้วก็หลังครัวเล็กน้อยนะเจ้า ซ่อมครัวนิดหน่อยนะเจ้า อันนั้นก็ยืนซ่อมอยู่เนาะ อ่า แม่ก็จะเป็นคนย่างนะเจ้า อันนี้ก็คอหมูย่างเฮานะเจ้า เอาวันนี้ได้ติดหนังมาตวยนะเจ้า เฮาบ่ได้ตั้งใจ๋จะไปซื้อคอหมูย่างโดยเฉพาะอันนี้เนาะ อ่า ก็มีวัตถุดิบเท่าที่เฮามีนะเจ้า <laughs> อันนี้ก็มาย่างหอมๆนะเจ้า ในส่วนของสันคอเนาะ แต่ถ้าคอหมูย่างจริงๆ มันก็จะมีแต่เนื้อคอมานะเจ้า อันนี้ก็ใจ๊ไฟกลางๆนะเจ้า ก็ต้องดูตลอดเนาะ เพราะว่าในส่วนของสันคอเนี่ยมันจะมีน้ำมันนะเจ้า แล้วมันจะส้มๆเนาะ มันจะไหม้นะเจ้า กลิ่นไหม้มันก็ไม่อร่อยนะเจ้า หรือแห้งเกินไปมันก็จะแข็งเนาะ อันนี้ก็หมูย่างหอมๆนะเจ้า วันนี้เลี้ยงดูปูเสื่อเพื่อนนะเจ้า งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวอันจะมีคลิปให้ดูอยู่เนาะว่าทำเสร็จแล้วเป็นเยี่ยงไรนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อย มาหั่นมาซอยกิ๋นกับจิ้มแจ่วนะเจ้า อันนี้ก็ตี้แม่นั่งก็ในส่วนครัวหลังบ้านตี้โอ่งมังกรนั่นแหละเจ้า <laughs> อันก็รื้อแล้วก็มีที่นั่งด้วยเนาะ จะได้นั่งหลายคนนี้นะ เก้าอี้มันเกะกะเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า หมูย่างหอมๆนะเจ้า ทำง่ายๆเนาะ